ครูขา
คะว่าอะไรคะ
นัชชาเขาไม่ได้ขาดหรือลานะคะเขาลาออกไปแล้วค่ะ
ครับ นะ นัชชาเหรอ ทำไมอยู่ๆออกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นัชชาวงปังนี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะนัชชาวงปังค่ะ
แน่ใจว่าออก
เขาไปที่โรงเรียนทำเรื่องลาออกแล้วค่ะ
เหรอโอเคครูภาวดีไม่ได้แจ้งไว้อะลูกเอาอย่างนั้นเดี๋ยวครูยังไงก็ไปถามนะ โอเค อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เข้าเหรอครูก็ไม่บอกว่ารัชชาเพราะครูจะรีบอธิบายอะลูก โอเคขอบใจจ้า เราเรียนกันเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจหนูถามครูเลยลูก เดี๋ยวบางทีครูจะลืมว่าบอกตรงนั้นบอกตรงนี้อะไรเนี่ย ถ้าจำได้ก็อยากจะบอกให้เยอะๆเลย จะได้คะแนนดีๆไง ก็จะทวนก่อนนะเรื่องพระเวสสันดรชาดกเนี่ยเป็น กันมสีกันมสีนี่แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะ แล้วก็ความห่วงหาอะไรที่แม่มีต่อลูกแล้วก็ ลักษณะของภรรยาที่ต้องปฏิบัติต่อสามีอย่างไรนะคะเรื่องนี้ผู้แต่งคือเจ้าพระยาพระคลังหน จำไว้นะคะเจ้าพระยาพระคลังหนนะแต่งเรื่องพระเวสสันดรนะทีนี้เรื่องพระเวสสันดรชาดกนี่นะคะแต่เดิมเป็นบทเทศเรียกว่ามหาชาติคำหลวงนะแต่เดิมนะแต่งเป็นหนังสือภาษาไทยนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นบาลีค่ะอ่านไม่ออกหรอกพวกเราอะนะ แล้วเจ้าพระยาพระคลังหนก็ช่วยถอดความให้นะ เป็นชื่อภาษาไทยว่ามหาชาติคำหลวงนะคะจุดประสงค์ที่ได้แต่งเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ฟังเทศมหาชาตินะคะด้วยภาษาที่ไพเราะเขาบอกว่าเทศมหาชาติเนี่ยนะที่มีทั้งหมด13กันที่ครูได้เคยสอนไปล่วงหน้าที่แล้วเนี่ยใครได้ฟัง13กันเนี่ยนะจะได้ขึ้นสวรรค์ได้ อยู่เมืองฟ้าเมืองวิวาเมืองวิมานเมืองฟ้าเนี่ยนะ แล้วก็แต่ละกันเนี่ยก็บอกถึงแต่ละกันว่ามี อะไรบ้างขอย้ำนะถ้ากล่าวถึงแม่ของพระเวสสันดรคือพระนางผุษดีอยู่บนสวรรค์เนี่ยเรียกว่ากันมหาพลกันมหาพรกันมหาพรนะพระนางผุษดีได้รับพรจาก พระสวามีของพระองค์10ข้อนะอันนั้นกันมหาพลเอ้ยโทษกันมหาพร ที่กันมหาพรเนี่ยก็จะมีว่าพระนางผุษดีจะได้รับพรคือมีเส้นผมที่ดำขลับตลอดอายุชั่วอายุของนางนะมีดวงตาดำอะไรคะ
ครูคะ การทศพรหรือเปล่าคะที่ 10 ข้ออะค่ะ
โอ๊ยตายแล้วเมื่อกี้คุณบอกกันมหาพร ขอบใจจ้ะใช่ใช่กันทศพรโอเคขอบใจลูกกันทศพรนะพระนางผุษดีกันแรกเลยกันทศพร เดี๋ยวรีบท้วงมาเลยนะบางทีกูจะ error แล้วนะเนี่ย กินยาเยอะมากหรือเปล่าไม่รู้ทีก็เวียนเวียนขอบใจลูก ก็กันทศพรพระนางผุสดีได้รับพรจากพระสวามีคือพระอินทร์เนี่ยถึง10ประการอย่างเช่นได้รับพรว่าคือพระนางเนี่ยขอเลยแบบว่าขอให้มีผมดำขอให้มีตัวดวงตาดำเหมือนตากวางนะเขาบอกกวางเนี่ยเป็นดวงตาที่สวยที่สุด มีฟันที่สวยงามนะแล้วก็มีพระถันคือหน้าอกเนี่ย เอาพูดง่ายๆว่านมเนี่ยหน้าอกเนี่ยที่สวยสวยงามไม่หย่อนยานแม้จะอายุมากก็ไม่หย่อนยานนะ แล้วก็มีลูกถ้าหากมีลูกก็ขอให้มีโอรสที่มีชื่อเสียง ก้องโลกนะเป็นที่ เคารพเป็นชื่อเสียงที่ก้องโลกเลยแล้วก็ขอให้นางเนี่ย ได้ไปเกิดเป็นเรียกง่ายๆว่าไปเกิดเป็นชายาของ เป็นมเหสีของเมืองเมืองหนึ่งซึ่งครูไม่บอกว่าเมืองอะไรนะก็ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับและสุดท้ายบอกว่าขอให้นางได้ ปล่อยนักโทษที่สำคัญนะ จนกระทั่งนางก็ได้พรแล้วนางก็จุติลงมาคำว่าจุติหมายถึงว่าเมื่ออยู่บนสวรรค์เนี่ย เหล่าเทวดาเนี่ยก็จะต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องมาบำเพ็ญบุญบารมีอยู่ในโลกมนุษย์เพิ่มขึ้นไปแล้วถึงจะไปเกิดใหม่เพราะนั้นจุติแปลว่าดับเมื่อดับก็ลงมาเกิดนะต่อไป ทีนี้ก็กล่าวถึง พระเวสสันดรนะเอาช่วงพระเวสสันดรเลย ได้อภิเษกกับพระนางมัทรีและมีโอรสชื่อว่าชาลีนักเรียนจำชาลีช้อปปิ้งจะได้ไม่หลงว่าชาลีคือผู้หญิงหรือผู้ชายนะแล้วมีพระธิดาว่าชื่อว่ากันหาทีนี้เมื่อตอนที่พระองค์อยู่ที่เมืองเนี่ยนะจะมีช้างคู่บารมีของพระองค์ช้างเป็นช้างเผือกชื่อว่าปัจเจกนาคหรือปัจเจกนาเคนนะนาเคนก็แปลว่านาคนะนักเรียนปัจเจกหรือปัจจัยนะปัจจัยนาคาปัจจัยนาคอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อมาทางเมืองกลิงคราชเนี่ยก็ยากข้าวยากหมากแพงเนี่ย พระเวสสันดรก็ทรงอยากจะให้ช้างตามที่ชาวเมืองกลิงคราชต้องการนะเพราะว่ามีช้างนี้แล้วจะทำให้บ้านเมืองอย่างบ้านเมืองของพระเวสสันดรเนี่ยอุดมสมบูรณ์ตอนนี้ก็เลยอยากได้ช้าง ของเมืองพระเวสสันดรเนี่ยไปนะคะคือเมืองสัญชัยเนี่ยเมืองสนชัยสัญชัยเนี่ยนะ พระเวสสันดรก็ประทานให้ชาวเมืองโกรธมาก พระราชบิดาก็เลยต้องจำใจเนรเทศ ทั้งพระนางมัทรีซึ่งเป็นมเหสีก็ต้องตามเสด็จ พระสวามีไปด้วยเพื่อปฏิบัติใช่ไหมคะแล้วลูกน้อยทั้งสองพระองค์ก็ต้องตามไปด้วยทั้งหมด4พระองค์นะคะ4พระองค์นี้คือพระเวสสันดรพระนางมัทรีพระโอรสพระธิดารวมแล้ว เดินทางไปที่เมือง ไปที่เขาวงกตค่ะเขาวงกตนะคะเพื่อไปบำเพ็ญบารมีนะในระหว่างเดินทางนักเรียนจะเห็นรูปมีช้าง มีช้างจริงแล้วมีช้าง700เชือกมีม้า700ตัวมีข้าทาสหญิงชายอย่างละชนิด700ชนิดนะ มีสมบัติมีอาหารอะไรแต่ละอย่างเนี่ย700 700หมดเลยในระหว่างทางไปก็ชาวบ้านชาวเมืองก็มาขอจนกระทั่งพระองค์ก็บริจาคทานเพราะฉะนั้น พระเวสสันดรเนี่ยบทนี้เป็นเรื่องของทานบารมีฮะเป็นการให้ทานที่สูงสุดนะทานบารมี อันนี้ มีคำถามว่า คำว่า นิทานชาดกหรือว่า เกี่ยวกับคำว่าชาดกนี่คือเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้านะประวัติหรือ ชื่อเรื่องสรุปว่าเรื่องราวต่างๆที่บังเกิดในแต่ละชาติของพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าชาดกนะชาดก เพราะนั้นจำว่าชาดกหมายถึงอะไรนะนี่พอไปถึงเขาวงกตแล้วพระองค์ก็ได้อาสมซึ่งเทวดาได้เนรมิตให้พระองค์อยู่นะกับพระนางมัทรีแล้วก็พระโอรสธิดานะฮะ กล่าวถึงมีอยู่ชูชกกันชูชกเนี่ยชูชกเนี่ย ก็ได้นางอมิตดาสาวสวยนะฮะนางอมิตดาก็ถูกชาวบ้าน ที่ พาไปอยู่ด้วยเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ด่านางนางช้ำใจนางก็เลยบอกว่าไม่เป็นภรรยาที่ดีแล้วแล้วก็ให้ชูชกเนี่ยไปขอ พระโอรสกันหาและชาลีกับพระเวสสันดรมาเป็นเด็กรับใช้ชูชกก็เข้าไป ในป่าเขาวงกตเนี่ยกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยก็หลายต่อนะเพราะว่าพระอินทร์บนเบื้องบนเนี่ยได้ให้ฤาษีพราหมณ์เจตบุตรเนี่ยคอยกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้าไปถึงองค์พระเวสสันดรแต่มันก็เหมือนกับว่าเป็นดวงชะตาที่พระเวสสันดรพระนางมัทรีและกันหาชาลีเนี่ยจะต้องเหมือนกับชดใช้กรรมนะคือทุกคนเกิดมาเนี่ยย่อมมีกรรมเพราะนั้นพระองค์ก็เหมือนชดใช้กรรมว่าเราจะต้องจากกันระหว่างพ่อแม่ลูกทำนองนี้นะชูชกก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเข้าไปถึงตัวพระเวสสันดรแล้วก็ได้ตัวกันหาชาลีมานะฮะ เรื่องย่อๆก็ อันนี้ก็ บอกคร่าวๆไว้นะฮะคือในป่าเนี่ยมีพระนางมัทรีอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นพระนางมัทรีเป็นผู้หญิงคนเดียวก็อันตรายนะองค์อินเบื้องบนก็เลยเนรมิตต้นไม้ชื่อว่าต้น นาลีผลหรือมัคคลีผลณตอนนี้ไม่มีสอบหรอกแต่พูดไปเผื่อนักเรียนจะได้ไปเจอที่อื่นว่าต้นนาลีผลหรือมัคคลีผลเนี่ยเกิดในครั้งแรกเนี่ยในเรื่องวรรณคดีเรื่องอะไรเรื่องนี้นะคะเรื่อง พระเวสสันดรนี่แหละเพราะว่ากันเพื่อไม่ให้พระนางมัทรีเป็นอันตรายต่อพวกนักพจน์ฤาษีอะไรที่อยู่ในป่านะเพราะว่าพระนางมัทรีเนี่ย มีพระวรกายสวยงดงามมากนะก็เหมือนนางฟ้านั่นแหละนะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องนะในเรื่องนี้แต่งเป็นร่ายนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้โวหารประเภทอุปมานะคะอุปมาโวหารมาการใช้ในการเปรียบเทียบนะแล้วก็มีการเล่นคำอย่างเช่นคำว่าสุดสุดสุดเดี๋ยวจะมีตัวอย่างต่อไปนะอันนี้ย้ำนะคะเขาจะใช้อุปมาโวหาร ครูขอผ่านไปเพื่อจะเน้นสิ่งที่สำคัญสำคัญมากขึ้น อันนี้สัมผัสอักษรหรือพยัญชนะอย่างเช่นคำว่า ก็แก้วเกตกุลเกมกาอย่างเงี้ยนะหรือแจ่มแจ้ง แสงกสีสิอย่างเงี้ยนะโศกเสื่อมสางอันนี้เขาเรียกว่าสัมผัสอักษรหรือสัมผัสพยัญชนะ ต่อไปสัมผัสสระสัมผัสสระคือพยัญชนะ พยัญชนะตัวสะกดเหมือนกันแล้วก็ต้องสระอยู่เหมือนกันนะสระตัวเดียวกันพยัญชนะอยู่ในแม่เดียวกัน ต่อไปเล่นคำเนี่ยเล่นคำอย่างนี้อย่างเช่นพังพางเจ้าแจ้วไรไร มีเล่นคำที่อยู่ใน แนวข้อสอบเลยมีคำว่าสุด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 เนี่ย สุดสุดสุดเนี่ยเขาใช้คำได้ดีมากสุดสายตาที่แม่จะมองหาลูกคือมองจนทั่วแล้วก็ไม่มีกัณหาชาลีของแม่อยู่ไหน สุดโสดคือแม่ก็ฟังเสียงไม่ว่าจะเป็น มุมไหนมืดค่ำอย่างไรเป็นสุมทุมพุ่มไม้ได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงดูว่าวล็อกแม่ก็ฟังว่าเป็นเสียงลูกหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะสุดสุรเสียงคือแม่ตะโกนเรียกกัณหาชาลีกัณหาชาลีลูกอยู่ไหน กัณหาชาลีมาหาแม่คือร้องเรียกพระนางมัทรีร้องเรียกจนกระทั่งสิ้นเสียงพระองค์ไม่มีเสียงเลยนะคะสุดฝีเท้าก็คือพระนางเนี่ยเดินไปทุกทิศทุกทางเป็นกิโลกิโลเลยเดินตั้งแต่ย่ำค่ำจนกระทั่งรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะ ย่างเยื้องย่องเนี่ยก็เดินไปจนกระทั่ง หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เจอก็เลยสุดคิดสุดสิ้นสุดปัญญาสุดค้นหา เนี่ยก็คือใช้เล่นคำว่าสุดสุดสุด ใช้อุปมาโวหารนะคะ ต่อไปถ้านักเรียนเจอคำอัมพาตคำอัมพาตก็อย่างเช่นดุ่มดุ่มก็ดะดุ่มยับยับก็ยับยับ วับวับก็วับวับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคำอัมพาตนะรื่นรื่นก็เป็นระรื่นอัพภาพ ต่อไป อันนี้ค่ะเนี่ยที่ครูเน้นบอกว่าเรื่องนี้เขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับอุปมาโวหารเนี่ยมีคำว่าดัง อันนี้เนี่ยตอนที่พระนางมัทรีนะตามหาโอรสธิดาไม่เจอในสุดก็เลยต้องมาถามพระเวสสันดรซึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญภาวนานะแต่พระเวสสันดรก็ไม่ตอบอะไรทำหน้าเหมือนว่าโกรธพระนางมัทรีนะแล้วก็เหมือนกับทำนองต่อว่าพระนางมัทรีเนี่ยตอนเช้านี่ไม่อยากจากลูกไปแต่มากลับเอาเย็นค่ำจนป่านนี้แล้วก็มาลองเรียกพระนางมาร้องเรียกพระโอรสธิดา ก็พระคือสาเหตุที่พระเวสสันดรพูดเช่นนั้นก็เพราะว่า ไม่อยากให้พระนางมัทรีรู้สึก แล้วก็แบบ รันทดใจถึงกับแบบจะขาดใจพอได้ยินว่า เราได้ให้ลูกเขาไปเนี่ยพระนางมัทรีอาจจะรับไม่ได้อาจจะสิ้นใจนะเพราะนั้นเลยใช้อุบายเพื่อให้พระนางตัดตรงช่วงห่วงหาลูกนะมาเป็นเหมือนกับความ เสียใจที่โดนพระเวสสันดรต่อว่านะ ต่อว่าว่า แหมไปอยู่ในป่านี่ได้กินผลไม้อร่อยใช่ไหมจนลืมสามีลืมลูกหรือว่าไปอยู่ในป่าแล้วไปเจอนักพจน์นักบวชก็เลยคุยกันนะฮะหรือว่าเป็นเพราะว่า กลับมาเร็วๆเนี่ยผิวพรรณความเป็นผู้ดีความเป็นธิดาของกษัตริย์จะเสียจะดำก็เลยมาสมืดค่ำคือต่อว่าอย่างเงี้ย จนทำให้พระนางมัทรีมีความรู้สึกสลดใจลูกก็หาไม่เจอแล้วก็คำพูดคำบริภาษคือบ่นว่าด่าว่าเนี่ยของพระเวสสันดรเนี่ยเปรียบเหมือนดั่งเอาเหล็กที่ไปลนไฟ แล้วมาทิ่มหัวใจของพระนางมัทรีเนี่ยดั่งเอาเหล็กแดงมาทิ่มใจโอ้นักเรียน เหล็กธรรมดานี่ไม่พอนะยังเด็กที่ไปลนให้มีความร้อนแล้วมาทิ่มหัวใจ มันเจ็บแสบนะแทบจะขาดใจตายซะตรงนั้นเลยหรือพระนางเปรียบเสมือนว่าเปรียบเสมือนคนไข้หนักแล้วก็ยังโดนหมอเอายาพิษมาให้อีกแทนที่จะเป็นยารักษากับเอายาพิษ มาทำให้ตายจริงๆนะพระนางมัทรีก็เปรียบเทียบอันนี้ อันนี้อุปลักษณ์ก็คือการเปรียบเทียบสองสิ่งเหมือนสิ่งเดียวกันนะครูผ่านเลยนะไม่ได้เน้น ย้ำอุปมาโวหาร อ้าวอติพจน์ก็คือกล่าวเกินจริงนะ อย่างตอนม.4 อติพจน์กล่าวเกินจริง เรียนล่ำน้ำท่วมเมฆถึงพรหมเนี่ยพาหมูศพพาหมูสัตว์จ่อมจมชีพมวยอะไรนะ กล่าวเกินความเป็นจริง ต่อไปปฏิปุจฉาอ้าวผู้ข้ามนะ ต่อไปวิเคราะห์สัตพจน์ก็คือ เอาเรียนเสียงธรรมชาติมา ใช้เสียงธรรมชาติมากล่าวถึงอันนี้มันมีบางช่วงเกี่ยวกับพรรณนาโวหารแต่เห็นได้ชัดเจนก็คืออุปมาโวหารนะ อันนี้เขาก็ชมว่าผู้แต่งเนี่ยทำให้เกิดภาพพจน์ได้ชัดเจนใช้พรรณนาเนี่ยเพ้อพบ แล้วก็ในเรื่องนี้ใช้รสวรรณคดีนะรสวรรณคดีก็คือสัลปังคพิสัยคือความโศกเศร้าเสียใจนะ นารีปาโมทก็คือความ เล้าโลมผู้หญิงจีบผู้หญิงนะนารีปาโมทวิโรธวาทังก็คือโกรธแต่ในเรื่องนี้สัลปังคพิสัยค่ะเศร้าโศกเพราะว่าพระนางมัทรีเนี่ยร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตลอดเรื่องเลย น้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดนะ เพราะว่า หาลูกไม่เจอ คุณค่าทางด้านสังคมก็เขาก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องดูแลลูกและปฏิบัติสามีนะอันนี้คือ ธรรมเนียมหรือประเพณีของความ วัฒนธรรมของไทยเลยนะ ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยต้องเคารพเชื่อฟังสามีเหมือนสามีเนี่ยเป็นพ่อนะคนที่สอง แล้วก็ไม่ต้องไม่กล้าว่าหรือว่าด่าทอสามีนะสามีว่าอะไรก็ต้องฟัง อย่างพระนางมัทรี พอพระเวสสันดรว่ากลับอย่างนั้นไม่ได้นะด่ากลับไม่ได้บาปแต่พระเวสสันดรก็เป็นนักพจน์ด้วยนักบวชด้วย คุณค่าทางด้านวัฒนธรรม ผ่านค่ะ เดี๋ยวจะได้ ข้อมูลที่ครูพูดจะได้สอบได้นะอันนี้ก็จะมีเรื่องความเลื่อมใสเกี่ยวกับโชคลางเกี่ยวกับการฝันเพราะก่อนที่พระนางมัทรีเนี่ย ตื่นมาเนี่ยพระนางฝันว่าพระนางเข้าไปในป่าแล้วพระนางก็ ต้องเจอสิ่งอะไรที่มันแปลกปลอมนะพอ ตอนเช้าพระนางก็เจอสิ่งที่แปลกปลอมจริงๆนะอันนี้พระนางก็รู้สึกว่า เดินทางไปในป่าเนี่ยอะไรมันก็แปลกๆไปหมดเลยที่มันมีดอกมันก็กลับไม่มีที่มันเคยเป็นผลก็กลับกลายเป็นดอกไม้ไอ้ที่เป็นดอกไม้เคยร่วงแล้วเก็บมาให้ พระธิดาร้อยเล่นก็ไม่มีนะอันนี้ก็เรื่องความเชื่อเทวดานะ เทวดานี่ที่ มีสัตว์อยู่3ชนิดที่ พระอินทร์แปลงร่างมานอนขวางพระนางมัทรีสัตว์3ชนิดนี้ก็คือมีสิงโตราชสีห์แปลว่าสิงโตนะมีเสือเหลืองและเสือโคร่งนะ สิงโตเสือเหลืองเสือโคร่งนะซึ่งความจริงคือพระอินทร์ได้แปลงมาเพื่อไม่ให้พระนางมัทรี ตามทันนะตามชูชกทัน ถ้าตามทันก็แสดงว่าพระเวสสันดรไม่สามารถจะ ให้ทานบารมีได้นะเพราะนั้น ทานบารมีของพระเวสสันดรก็จะขัดตอนไป อันนี้ก็บ่งบอกสมัยก่อนว่าเด็กไทยเนี่ยจะเล่นกรวดดินทรายนะ เอาดอกไม้มาลอยมีต้นไม้ก็เล่นเป็นชิงช้าเป็นลากกาบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาเด็กเขาจะเล่นจาก สิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นธรรมชาตินั่นเอง ข้อคิดก่อนจบนะคะ ข้อคิดทุกคน จะต้องมีการสูญเสียในสิ่งที่ตัวเองรักเพราะนั้นต้องทำใจเอาไว้อย่างพระนางมัทรีเนี่ยไม่ได้ทำใจและถ้าบอกว่า เราได้มอบลูกให้กับชูชกไปแล้วพระนางมัทรีคงจะต้องแบบ ตายไปแน่ๆเพราะนั้นพระเวสสันดรก็เลยมีอุบายขัด เพื่อให้พระนางมัทรีละจากความโศกเศร้าลูกก่อนเนี่ยสามีภรรยาที่ดีจะต้องร่วมทุกข์และร่วมสุขกันอย่างพระนางมัทรี สามีไปที่ไหนพระนางก็ไปปฏิบัตินะ ผู้ให้ย่อมมีความสุขมากกว่าผู้รับจริงป่ะบางทีก็บอกว่าผู้ให้กับผู้รับย่อมมีความสุขเหมือนกันเนี่ย ก็เป็นอันว่า เดี๋ยวครูส่งไปเลย มีใครมาเพิ่มไหมคะ กิตยศนะคะรับทราบมาเพิ่มพอดี เดี๋ยวไอ้คงจะอ่านแล้วทำ YouTube เองคุณเชื่อใจ ไอ้รับผิดชอบอ้าวเตรียมเลยค่ะมีใครถามไหมอ้าวถามก่อน พระเวสสันดร แต่งโดย เจ้าพระยาพระคลังหน แต่เดิมนะเป็นภาษาบาลีอ่านยากใช่ไหมก็แปลเป็นภาษาไทยมีชื่อทางภาษาไทยว่า มหาชาติคำหลวง แล้วเนื้อเรื่องก็คือในเรื่องของความโศกเศร้าจะเน้นลดวรรณคดีคือสัลปังคพิสัย แล้วก็เป็นกวีโวหารประเภทอุปมาโวหารเยอะมาก เดี๋ยวนักเรียนค่อยๆทำไปนะคะค่อยๆคิด ครูส่งข้อสอบให้เลยนะ Google Form นะลูก